ครับข้อ24นะ เขาให้ AGD เท่ากับ x องศาเนี่ย AGD มุมนี้นะเป็น x EIG เป็น 2x มุมนี้ EIG เป็น 2x นะครับ ISB เป็น 5x ISB มุมนี้นะครับเป็น 5x ให้หาค่า x เด็กๆครับ สังเกตจากรูปนี้ก่อนครับ สามเหลี่ยมนี้นะ สังเกตสามเหลี่ยมนี้นะ ดูนะครับ ถ้าเราพูดถึงมุมภายใน มันจะต้องหมายถึงสามมุมตรงนี้ถูกป่ะ แปลว่า 2x เอ่ย x เอ่ย 5x เอ่ยพวกนี้ไม่ใช่มุมภายในนั้นเลย โอเคนะ อ่ะไล่ไปทีละตัวครับ ถ้าเราต่อด้านนี้ออกมา ถ้าเราต่อด้านนี้ออกมา ครับต่อด้านนี้ออกมานะครับ จะเห็นว่า นี่ครับ ตรงเนี้ย อย่างเงี้ยเรียกมุมภายนอกแล้ว 5x เป็นมุมภายนอก 5x ตัวเนี้ย มุมภายนอก เนี่ย เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต่อด้านนี้ออกมานะครับ ต่อด้านนี้นะครับ งั้นมุมตรงนี้นะครับ 2x ตัวนี้ก็จะเป็นมุมภายนอกไปด้วย มุมภายนอกต้องเกิดจากการที่มันต่อด้านออกมานะครับ โอเค แต่เจ้า x นะครับ เด็กๆสังเกตนะครับ x ไม่ใช่นะครับ x ไม่ใช่มุมภายนอกนะครับ ลองดูนะ ถ้าคุณต่อด้านนี้ออกมานะครับ ถ้าคุณต่อด้านนี้ออกมานะครับ มุมภายนอกมันจะเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้แหละครับ เป็นมุมภายนอกครับ แสดงว่าเจ้า x ไม่ใช่มุมภายนอกนะ เอ๊ะ แล้วเจ้า x มันเป็นใคร เจ้า x มันเป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในครับ เนี่ย มุมนี้ มันเป็นมุมตรงข้ามของมุมนี้ถูกป่ะ เจ้า x เป็นมุมตรงข้ามของมุมภายในมุมนี้ครับ เนี่ยทำให้ตรงนี้โต x องศาไปด้วย สรุปเจ้า AGD เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่มุมภายใน แล้วก็ไม่ใช่มุมภายนอกด้วย มุมภายนอกนะ เจ้า AGD ตัวนี้คือมุมตรงข้ามของมุมภายในนะครับ เอามุมภายนอกจริงๆต้องตัวนี้ครับ สองมุมนี้รวมกัน สองมุมนี้รวมกันนะครับ มันจะกลายเป็นมุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180เนี่ยสองมุมนี้รวมกันนะครับ ต้องรวมได้180ดังนั้นขนาดของมุมนี้จึงเป็น180ลบ x ตรงนี้เคลียร์ป่ะ สับสนไหมว่าได้180ลบ x ได้ยังไงสับสนป่ะ มาปังงงป่ะ เพราะฉะนั้น มุมนี้คือ180ลบ x แล้วเราก็ใช้สูตรเลยครับ ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามผลรวมมุมภายนอกได้360องศาเสมอ นะครับใช้สูตรนะครับผลรวมมุมภายนอก เท่ากับ360องศาเสมอเลยครับ จะรูปกี่เหลี่ยมก็ได้360ครับ ดังนั้นก็จะเป็น x บวก 2x ต้องขอโทษ 5x บวก 2x บวกกับ180ลบ x แล้วได้360เปิดวงเล็บนะครับ 5x บวก 2x เป็น 7x ก่อน หน้าวงเล็บเป็นบวกเปิดวงเล็บได้เลย 7x ลบ x ก็เหลือ 6x ย้าย180ไปฝั่งนู้น360ลบ180ก็ได้ 6x เท่ากับ180เพราะฉะนั้น x เดียว ก็180หารด้วย6จึงได้ x เป็น30อ่ะสับสนตรงไหนไหม รวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมก็ตามได้เท่ากันหมดครับ นะ360องศานะครับ สมมติครูมีเป็นรูปห้าเหลี่ยม นี่นะครับ ถ้าเราพูดถึงมุมภายนอก มันต้องเกิดจากการต่อด้าน ต้องเกิดจากการต่อด้าน เช่น ต่อด้านนี้ออกไป เนี่ย แล้วมุมตรงนี้เป็นมุมภายนอกตรงนี้เป็น A นะ ต่อด้านนี้ ลงมา ตรงนี้สมมุติว่าเป็น B ครับ อย่างเงี้ยมุมภายนอก แล้วต่อด้านนี้ขึ้นไปครับ ตรงนี้เป็น C อย่างเงี้ยมุมภายนอก ต่อนี้ลงมา ตรงนี้เป็น D ครับ ต่ออันนี้ลงมา อันนี้เป็น E เนี่ยพวกนี้มุมภายนอก ผลรวมมุมภายนอกจะรูปกี่เหลี่ยมต้องได้360อย่างนี้ก็จะได้ว่า A บวก B บวก C บวก D บวก E จะได้360โอเคคุณพอจำได้แล้วนะ ข้อต่อไปครับ